ครับพบกับช่อง DB TOYS MODEL กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมารีวิวงาน เอ่อ SMSP กันบ้างนะครับ ชื่องานเอ่อ Super Master Star Piece นะครับ เดอะ Son Goku Super Saiyan ขั้นสี่นะครับ จริงๆตัวนี้เป็นงานจับฉลากเนาะ แต่นี่เป็นล็อต Overseas นะครับ เป็นล็อตที่ไม่ได้ผลิตในญี่ปุ่นเนาะ ผลิตนอกญี่ปุ่นนะครับ จะเป็น แพ็กเกจอย่างนี้เนาะเป็นกล่องใส จริงๆแล้วเป็นงานจับฉลากจะมีสี่สีนะครับ จะมีสี original สีบาสีโทแล้วก็สีมังงะนะครับผมแต่ว่าแพ็กเกจไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ส่วนผมก็ เก็บเป็นล็อต overseas นะครับ จะเก็บแค่สีบัตรกับมังงะนะครับ ส่วนล็อตของ Japan งานจับฉลากเดี๋ยวผมขึ้น แพ็กเกจให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นกล่องใสเหมือนมังงะนะครับ จะเป็นพลาสติกใส ด้านหน้าแล้วก็ ด้านข้างสองข้าง นี่ ส่วนข้างหลังก็เหมือนจะมีคล้ายๆเอฟเฟกต์เหมือนสีมังงะนะครับผมเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับตัวนี้ผมก็มีนานแล้วเหมือนกัน ด้านหน้ากล่องเป็นนี้ครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง อันนี้ด้านบนนะครับผม โอเค กล่องจะเหมือนงานสีมังงะเลยนะครับ จะเป็นกล่องใสเนาะ แล้วก็มีฉากด้านหลัง อ่า ในกล่องมันเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมข้างในมันมีเอฟเฟกต์อยู่ด้านหลัง ผมดึงออกมาให้ดูนะครับ อ่า จะเป็นเหมือนอสีมังงะเลย อ่าจะมีเอฟเฟกต์นะครับแต่นี่มันเหมือนกับเป็นควันมากกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนแพ็กเกจ กล่องมันก็เป็นประมาณนี้ ประกบหน้าหลังนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้ามือหนึ่งอ่ะมันจะมีแผ่น พลาสติกรออีกทีนึงอันนี้ผมได้เป็นมือสองมานะครับแล้วก็ไม่มีแผ่นพลาสติกนะครับ จะมีแค่กล่องพลาสติกอย่างเดียวอ่ะ เปิดออกมาก็ จะเป็นทั้งตัวเลยแต่ว่าหางเขาจะถอดไว้นะครับผมไม่ได้ต่อมาเนาะ ก็มีก้อนค้ำนะครับ <coughs> ค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วนี่เป็นหางนะครับผม มันจะมีเดือยอยู่เนาะ ตรงนี้ยืนไม่เกะกะนะครับเพราะว่าหางมันม้วนออกมาด้านหน้าเนาะ ทำค่อนข้างดีเลย ตัวนี้เดี๋ยวผมลองยืนแบบไม่ใช่ก้อนค้ำนะครับว่ามันยืนได้ไหม อ๋อยืนได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวก็มีค้อนค้ำก็ใส่ไว้ก็ปลอดภัยกว่านะครับ นี่ เป็นซุนโกคูซุปเปอร์ไซย่าขั้นสี่นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าร่างลิงแดงนั่นเองนะครับส่วนสูงของงานนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับผม อ่าเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ <coughs> อ่าส่วนผมก็เป็นสีดำล้วนเลยนะครับผม ไม่มีการไล่เฉดไล่สีอะไรนะครับอาจจะมีการเซาะร่องผม ทั้งหัวเลย นี่ <coughs> อ่า ส่วนหน้าตาก็ ขอบตาจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของร่างลิงแดงนะครับ นี่ อารมณ์เหมือนเขียนขอบตา คิ้วก็สีดำนะครับร่างนี้ผมเป็นสีดำ ผมจะค่อนข้างยาวนะครับ ส่วนลำตัว จะเป็นลายขนนะครับผม ผมไม่รู้ว่ารถ Overseas กับรถงานจับฉลากมันต่างกันมากไหมนะ ที่ผมได้มาก็เป็น Overseas เนาะ ไม่รู้ว่ารถจับฉลากมันจะ ทำออกมาดีกว่านี้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่ารถจับฉลากน่าจะแพงกว่างาน Overseas นะ จะเป็นลายขนนะครับ ทั่วเลย แต่ขนก็จะเป็นทรงแบบก้ามแหละ อ่าส่วนตรงกลางแผงหน้าอกก็จะเป็นเนื้อนะครับไม่มีขนเนาะ เป็นกล้ามอกแล้วก็กล้ามท้องนะครับผม อ่าส่วนช่วงล่างก็จะเป็นกางเกงของเขานะครับ มีผ้าคาดเอวแล้วก็เป็นส่วนกางเกงนะครับ มีรอยยับปกติเนาะ การไล่สีตัวนี้เหมือนจะ มีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนมาก ส่วนที่ไม่โดนแสงเนี่ยจะเข้ม แต่ถ้ามองผิวเผินเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ลงเฉดสีอะไรเลย ยิ่งโซนขนเนี่ย เหมือนจะเป็นสีเดียวกันเลย ต้องจ้องต้องเพ่งดีๆถึงจะเห็น กำลังอยู่ในท่าชาร์จพลังเนาะ ส่วนหางทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ไม่เกะกะด้วย เห็นไหม ทำโค้งออกมาด้านหน้านะครับ สเกลนี้จะค่อนข้างใหญ่นะน่าจะประมาณ พวก โงกุลกระบองพวกเบจิโต้นะครับสามสิบบวก สามสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมลองวัดส่วนสูงตรงนี้ดูนะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เอามาเล่นกับงานจับฉลากค่อนข้างยากนะเพราะว่าสเกลมันค่อนข้างสูง <coughs> โอ้ ส่วนสูงวัดจากพื้นถึงจุดสูงสุดสามสิบสามเซนนะครับ น่าจะเท่าพวกเบจิโต้พวกชุดเอ็กซ์ตรีมสยานะครับประมาณนั้นเลย น่าจะสูงกว่าชุดแกนสตาร์หน่อยนึง <coughs> แล้วก็สูงกว่างานจับฉลากชุดปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่างานจับฉลากปัจจุบันนี่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้ เดี๋ยวตอนท้ายผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม อ่าโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ผมจะเอาสีมังงะของตัวนี้มารีวิวให้ชมกันนะครับก็จะมีอีกหลายตัวเลยชุด เอ็ม เอส พี เนี่ยมีเบจิต้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น อ่าโงกุลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นสองนะครับผมเฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าขั้นไหนไม่รู้แหละแต่น่าจะเป็นร่างสู้กับฟรีเซอร์มั้ง <laughs> เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่นะครับสามารถติดตามพูดคุยได้ที่เพจ อ่า Facebook DB TOYS MODEL นะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Everybody shake it, baby.